ความสุข เป็นเหตุแห่งความทุกข์ มันมีลักษณะอย่างไรในการปฏิบัติธรรมอันนี้ก็ถือว่าเป็น กิมมิคของช่องเลยนะสำหรับไอ้เรื่องของ ความสุขเป็นเหตุแห่งความทุกข์เนี่ยเพราะว่าที่เราไล่มาทั้งหมดทั้งเดือนนี้นะ เป็นเรื่องที่เราจะเอามาลงในเรื่องของความสุข เป็นเหตุของความทุกข์นี่แหละเพราะว่า ถ้าอยู่ในบาลีเนี่ยนะที่เขาแปลกันเนี่ยก็บอกว่าความสุขเนี่ยประชุมลงมาในความทุกข์เนี่ยมันเป็นความหมายมันเป็นยังไงนะ แม้แต่ความทุกข์เนี่ย ก็คือมันทนอยู่ไม่ได้เหมือนกันนะ แม้แต่ความทุกข์เองก็ยังทนอยู่ไม่ได้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันตกอยู่ภายใต้ กฎแห่งไตรลักษณ์ ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา คือมันจะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะถ้าใครได้ฟังจากไอ้พวก นักวิทยาศาสตร์ที่เขาค้นพบควอนตัมเนี่ยจะเห็นว่า อิเล็กตรอนหรือว่าตัวที่มันเป็นอยู่ในไอ้อะตอมเนี่ยที่เล็กที่สุดเนี่ยคืออิเล็กตรอนเนี่ย มันไม่หยุดนิ่งเลยนะมันวิ่งอยู่ตลอดเวลานะ ทุกขังนะแต่อันที่เป็นเรื่องที่ เครื่องมือสมัยใหม่ก็ยังสามารถจะค้นพบได้นะอันนี้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตา จะพอๆกับกฎแรงโน้มถ่วงของโลกเลยนะซึ่งมันจะไม่มองไม่เห็นหรอกแต่ว่ามันรู้สึกได้อนิจจังก็เห็นเหมือนกันเหมือนกัน ซึ่งก็ย้ำไปแล้วใน EP ที่ผ่านมา EP ที่แล้วว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราไม่ได้ไปแสวงหาความสุข จำวลีของอันนั้นได้ไหมนะไอ้ นำความพอใจไม่พอใจในโลกออกเสียได้ นั่นคือการปฏิบัติธรรมการทำไอ้สติปัฏฐานสัมปชาโนสติมา อันนี้คือ ไอ้ตัวทำไมความพอใจ กับความไม่พอใจถึงต้องเอาออกจากโลกนี้ถ้าหากเราแสวงหาความสุขเอาออกจากโลกทำไมอ่ะ ความพอใจนี่ก็คือความสุข ความไม่พอใจก็คือความทุกข์นั่นแหละ ทำไมถึงต้องเอานำความพอใจไม่พอใจออกจากโลก เราต้องออกจากความพอใจไม่พอใจ นี่แหละคือสาเหตุหนึ่งนะ อันนี้เป็นแนวของเป็นตัว keyword concept นะแต่ว่าตัวที่ จะให้เห็นภาพ ของความเป็นจริงหน่อยก็คือตรงที่เราหาความสุขอยู่ทุกวันเนี่ย เมื่อเรามีความสุขแล้วมันอยู่ได้ไหม <laughs> มันอยู่ความสุขได้ตลอดเวลาไหมเราตั้งแต่เกิดมามันมีความสุขอยู่ตลอดเวลาไหม <laughs> มันไม่ได้มีความสุขตลอดเมื่อเรามีความสุขอย่างเช่นเราซื้อรถใหม่ได้หรือได้รถใหม่ไม่ได้งานใหม่อะไรมีความสุขมันอยู่ได้นานไหมมันอยู่ได้ไม่นานแล้วมันก็ทุกข์ เดี๋ยวก็เปลี่ยนไป นะ เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะไม่มีความสุขมันก็ไม่ได้อยู่ตลอด แม้แต่ตัวความทุกข์เองเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้ถ้าอยู่ความทุกข์อยู่ได้เนี่ยโอ้โหตาย คนเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยทั้งโลกเนี่ย <laughs> พากันตรอมใจตายหมดเพราะว่าแม้ความทุกข์เองมันก็ทนอยู่ไม่ได้เหมือนกัน แม้แต่ความทุกข์ก็จะทนอยู่ไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นกฎอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ที่สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เห็นนะเพราะนั้นการปฏิบัติธรรมของเราจึงไม่ได้เป็นการไปแสวงหาความสุข ผู้ที่แสวงหาความสุขอยู่ตอนนี้ ก็คือคุณแสวงหาความทุกข์นั่นแหละเพราะว่าความสุขนี้มันประชุมลงไปในความทุกข์เพราะความสุขนี้มันไม่สามารถจะยืนอยู่ได้มันเป็นอนิจจังมันต้องเปลี่ยนแปลงมันเป็นทุกขังคือมันทนอยู่ไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะทุกข์กายหรือทุกข์ใจ แล้วมันก็จะดับไป นะมันเป็นอนัตตาก็คือมันไม่สามารถจะบังคับมันได้ว่าคุณจะต้องทุกข์ คุณจะต้องสุขอยู่ตลอดเวลา ไม่มีใครมีอำนาจที่จะทำให้เกิดความสุขอยู่ในจิตใจของเราได้ตลอดเวลา เพราะมันเป็นอนัตตาไม่มีใครไม่มีอำนาจไหนอนัตตาไม่ใช่ว่าไม่เป็นใครมันไม่ได้เป็น ของ อะไรของสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอันนั้นมันแปลเป็นสำนวนไทย ไอ้ตัวที่มันเกิดความรู้สึกอยู่ในจิตของเราเนี่ยมัน คือไอ้ ตัวที่มันบังคับมันไม่ได้ คือเราจะต้องปฏิบัติธรรมเข้าไป จนเห็นน่ะ จนเห็นว่าจิตของเรามันเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่มีใครบอกมันด้วยนะว่ามันจะต้องเกิดดับเป็นเรื่องทุกข์หรือเรื่องสุข มันก็เกิดไปตามมันเกิดไปตามเรื่องของมันแต่เราสามารถที่จะ เปลี่ยนอุปนิสัยของมันได้เรียกว่าเปลี่ยนอุปนิสัยจากที่มัน เข้าไปอยู่ในจิตที่เราบังคับมันไอ้ที่เราไม่สามารถที่จะเห็นมันได้เนี่ย ไม่สามารถที่จะเรียกว่า ไม่สามารถที่ทันมันรู้ทันมันอ่ะ เมื่อไหร่ที่เรารู้ทันมันเนี่ยเราถึงจะสามารถที่จะเห็นมันได้นะต้องเห็นให้ทันมัน <laughs> ซึ่งการที่จะเห็นทันมันคือต้องปฏิบัติธรรม ปฏิบัติแปลว่ากลับเนี่ย ธรรมนี่แปลว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติคือมันทรงของมันอยู่ คือกลับจากสิ่งที่มันเป็นอยู่อย่างเช่นถ้าตามบัญญัติของพระพุทธเจ้าเนี่ยคือตาม กระแสปฏิจจสมุปบาทเนี่ย อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขยาปัจจยาวิญญาณังวิญญาณะปัจจยานาปรูปังนาปรูปังปัจจยา สลายตนะสลายตนะปัจจยาภัสโส ผัสสะปัจจยาเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหานี่มันไล่ลงไปอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้ถ้าคุณจะ ปฏิบัติธรรมมันจะเป็นปฏิเวทคือมันไปถึงผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหามันจะไม่ปัจจยาตัณหาเวทนามันจะกลับคืนมาเขาเรียกว่าปฏิเวท คือปฏิแปลว่ากลับเวทะก็คือเวทนาน่ะ พอเวทนาแล้วมันไม่ไปตัณหามันกลับคืนมามันก็เลยตัดขาดจากตัณหา อันนี้คือที่สิ่งที่อยู่ในพระสูตรเป็นพระสูตรเป็น ที่พระพุทธเจ้าท่านได้บัญญัติไว้ได้บัญญัติไว้อยู่ในบาลี ใครไปแปลคือการแปลในสำนวนไทยเนี่ยมันจะเป็นการแปลที่จะเอาผลมันมาเอาผลคืออยากจะให้เกิดผลอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ให้คนมีความเลื่อมใสศรัทธา แต่ว่าในการปฏิบัติเนี่ย มันจะไปเห็นภาพอีกภาพหนึ่งคือเป็นการผลการทดลองอย่างที่หลวงพ่อที่ช่องของหลวงพ่อทำมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นผลการที่จากการปฏิบัติ คือเอาสิ่งที่มีอยู่ในพระสูตรหรือว่าสิ่งที่เราเรียนมาฟังมาจากมันกันกับพวกเราแหละ เราลองไปทำดู เอามาทำดูอันไหนมันทำได้อันไหนทำไม่ได้คือที่เขาเล่ามาทั้งหมดเนี่ย อันนั้นก็เป็นความคิดนะเป็นสุตตมยปัญญากับจินตมยปัญญามันเป็นความคิด แต่เมื่อไหร่ที่เราไปปฏิบัติเนี่ยมันจะเกิด ภาวนามยปัญญา ซึ่งก็เล่าให้ฟังมาทั้งเดือนนี้ถ้าใคร ยังฟังไม่ได้ฟังทั้งหมด ให้ย้อนกลับคืนไปฟังแต่ จะเข้าใจในสิ่งที่ว่าไอ้ความสุขเนี่ยมันทำไมถึงเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ เพราะว่าเราเนี่ยมองหาความสุขแสวงหาความสุข ซึ่งไอ้ตัวความสุขนั่นแหละมันก็จะอยู่ไม่ได้มันก็เป็นความทุกข์ เราได้ความสุขมาเดี๋ยวมันก็ไปเป็นความทุกข์ก็มันก็ประชุมลงไปในความทุกข์ คือมันทนอยู่ไม่ได้ไอ้ความทุกข์ มันความทุกข์เองเนี่ยมันก็ยังทนอยู่ไม่ได้ก็ว่าทุกขังทุกขังเนี่ยมันแปลว่ามันทนอยู่ไม่ได้ แต่บาลีก็บอกว่าอัตถังคมะ มันทนอยู่ไม่ได้ มันเป็นอนิจจังก็คือมันต้องเปลี่ยนแปลงมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทุกวันนี้ก็พิสูจน์ได้อย่างใครไปดูที่การค้นพบควอนตัมนะ นักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบแล้วนะว่าทุกอย่างมันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงแล้วมันเป็นที่ว่างมันเป็นศูนย์อยู่นะในอะตอมเนี่ย 99.99% เป็นที่ว่าง <laughs> เป็นความว่าง <laughs> ใครยัง ว่าวิทยาศาสตร์พุทธศาสนาคือท่านพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้มาแล้วท่านไปเห็นมันเป็นความว่างท่านก็บัญญัติไปตั้งนานแล้วแต่ว่าไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมันก็เป็นแค่ กายภาพ มันไม่ว่าไอ้มันเป็นกายภาพอ่ะมันเป็นกายภาวะกายภาพมันเป็นแค่ตัวรูปอ่ะสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เห็นเนี่ยแล้วคราวนี้เนี่ยเขามาค้นพบควอนตัมเนี่ยเขาเห็นว่า มันสามารถจะคลื่นเนี่ยเปลี่ยนเป็นพลังงานได้พลังงานเปลี่ยนเป็นคลื่นได้คลื่นเป็นอนุภาคได้เนี่ยซึ่งตัวนี้เนี่ยคือตัวที่มันเกิด เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือมันไม่มีใครไปบังคับมันได้ ไม่มีใครบังคับมันได้สิ่งที่เราเห็นที่เขามาเป็นในระดับวัตถุเนี่ยระดับวัตถุหรือระดับกายภาพเนี่ยเราสามารถบังคับได้เนี่ยอันนี้เป็นอยู่ในกฎฟิสิกส์สมัยใหม่ที่เขาพากันทำอยู่ทุกวันนี้ ทำจรวดทำจรวดอะไรได้เนี่ยอันเนี้ย ก็เพื่อที่จะไปทำอะไรไปหาความสุข ไอ้ที่เราค้นหาทางความรู้ตั้งแต่เพื่อจะมาทำความสะดวกสบายทางร่างกายและสะดวกสบายทางใจมีความเพลิดเพลินทางใจอะไรต่างๆที่เราพากันหากันอยู่ทุกวันนี้นะ หรือว่าเราเรียกว่าการหาความสุขความสุขนี่ก็คือการหาความเพลิดเพลินนะที่พระเจ้าว่า เป็นนันทิราคะ นั่นก็คือความเพลิดเพลินความสุขในความเพลิดแล้วนันทิราคะตัวนี้ก็ประชุมลงไปในความทุกข์ก็มันไม่สามารถที่จะอยู่ได้คงกระพันได้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป เหมือนกับที่หลวงพ่อเคย ยกตัวอย่างว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับมันโลกมนุษย์ของเราหรือว่าตัวมนุษย์ของเราเองเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไปทรัพย์สินต่างๆเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเกิดขึ้นมาทุกอย่างเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเลย แม้แต่โลกของเราก็เกิดขึ้นมาแล้วก็จะมีวันดับไป ซึ่งระยะเวลามันนานแต่ว่า ชีวิตของเรานะมีเวลาอยู่แค่100 ปี หลายคนก็จะ หาความสุขหรือว่าจะค้นหาหรือว่าแสวงหาวิธีการต่างๆที่จะสร้างความสุข บางทีก็ไปเห็นความสุขบ้างได้บ้างแล้วก็ความสุขนั้นก็หายไปแล้วก็ไปแสวงหาใหม่แล้วก็แสวงหาความสุขใหม่เหมือนกับเราทุกวันนี้เราเกิดมาแล้วก็ไป เรียนเป็นนักเรียนเสร็จแล้วก็มา ทำงานมาแต่งงานมันก็เป็นวนลูปของแค่ ชีวิตของสัตว์ ที่เกิดขึ้นมาเพื่อที่จะ ต้องการดำรงชีพดำรงสายพันธุ์แค่นั้นเอง เป็นไอ้ที่เราทุกวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ออกจากสังสารวัฏนี่เลย เราไปหาความสุขความสุขก็บางคนออก ยิ่งหนักแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็คือมีความคิดว่าจะทำบุญ แล้วก็จะทำบุญหรือว่าไปนับถือศาสนาที่บอกว่ามีพระเจ้า ในศาสนาพุทธบอกว่ามันมีอยู่31ภพภูมิ ความเราก็จะสลับเปลี่ยนกันอยู่นี่แหละใน31ภพภูมิเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเทวดาพระพรหมมนุษย์มีเปรตเดรัจฉานเป็นวิสัยเนี่ย มันมีอยู่ 4-5 ชั้นเนี่ย รวมแล้วมันมีอยู่31ภพภูมิเนี่ยในอันนี้ในคติของพุทธของเราเนี่ยอยู่ในตำราจินดามณีที่ ท่านมี บุรพาจารย์สรุปมาไว้ ซึ่งก็สรุปจากบาลีนั่นแหละนะซึ่งเราจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะไปเห็นด้วยเองก็แล้วแต่แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันยังอยู่ในสังสารวัฏ ไอ้นั่งสังสารวัฏนี่มันก็อยู่ในภายในใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย คุณก็ออกจากอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ได้ ผู้ศาสนาเนี่ยไอ้ที่ว่าศาสนาพุทธที่ว่าจะ ให้ปฏิบัติเนี่ยคือปฏิบัติธรรมเพื่อออกจากโลก ไม่ใช่ออกไปจากโลกที่เราเรียนอยู่คือกายภาพนี่นะออกจากโลกคือไอ้อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยเราจะออกจากตรงนี้ นั่นคือภาวะนิพพานคือมันไม่ไปเกิดต่อ เป็นภาวะนิพพานเป็นภาวะที่เราไม่ไปเกิดต่อเป็นอนิจจังคือออกจากภาวะนี้ซึ่งในการออกนะมันไม่ได้ออกไป ไม่ใช่ไปออกไปอยู่ข้างนอกอย่างนั้นเหมือนกับเราเห็นความคิดของเราเนี่ยถ้าเราเห็นความไม่เห็นความคิดเราไม่ทัน เราก็ไม่รู้ว่าเราคิดอะไรหรอกแต่ว่ารู้สึกมันปวดหัวตึงเครียดไปหมด ความตึงเครียดของเราเราไม่รู้ว่าเรา สติของเราเนี่ยตามไม่ทัน แต่ว่าไออยู่ในไอจิตของเราเนี่ยมันเกิดดับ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 มันอยู่ตลอดเวลาจนทำให้เราบางคนก็ฟุ้งซ่านบางคนก็เป็นซึมเศร้าอะไรต่างๆบางคนไม่มีที่พึ่งที่ระลึกเนี่ยไม่มี ศาสนาหรือศาสนา จริงๆของตัวเองแล้วก็ไปถึงขั้นไปทำร้ายชีวิตจนผูกคอตายด้วยความสำคัญ ตนว่าเป็นตัวตัวเองเป็นของเราทั้งที่มันไม่ใช่เรานะอะไรก่อนมันเป็นอา มังการมะมังการนะซึ่งมันเป็นบาลีเนาะแต่ว่าอยากจะให้เขาเข้าใจว่ามัน การปฏิบัติธรรมเนี่ยเราไม่ได้ไปแสวงหาความสุขเนี่ย เราไม่ได้แสวงเราจะออกจากทั้งความทุกข์และความสุขเนี่ยออกมาอยู่ตรงกลางเรียกว่าสัมมาเนี่ยเรียกว่ามรรคที่พระพุทธเจ้าเรียกว่ามรรคมีองค์8เนี่ย คือไม่ได้ไปอยู่ที่ฝั่งสุขจนเกินไปกามสุขัลลิกานุโยคหรือว่าอัตตกิลมถานุโยคคือไม่ได้ไปอยู่ทั้งสองส่วนสองฝ่ายเราจะอยู่ตรงกลางเนี่ยเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาตรงนี้แหละคือตรงที่จะออกจากโลก เนี่ยออกจากโลกนั่นก็คือการปฏิบัติมรรคมีองค์8มรรคมีองค์8ก็มีอยู่8อย่างใช่ไหมล่ะมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะก็เป็นคือสรุปรวมไว้เป็นย่อเป็น3อย่างคือ ศีลสมาธิปัญญา และสรุปย่อลงมาอย่างเดียวคือ กายคตาสติ หรือว่าที่ ในบาลีท่านยกย่องไว้คืออานาปานสติ อันนี้คือวิธีการที่จะทำให้เราอยู่ตรงกลางหรือว่าเป็นสัมมา สัมมาปัญญา คือมันจะอยู่ตรงกลาง อย่างนี้เนี่ยเมื่อเราทำแล้วมันเกิดขึ้นได้จริง มันเกิดขึ้นได้เอง เราต้องมาปฏิบัติธรรมแล้วมันจะเห็นภาพของมันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดในชาตินี้แหละในชาติที่เรายังไม่ตายนี่แหละถ้าเราตายไปมันก็ไม่เห็นเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรขึ้นอยู่ตอนที่เราตายไปแล้วแต่ว่าตอนที่เราก่อนที่เราจะตายเนี่ยเราสามารถจะเข้าสู่ไอ้ตรงที่ว่ามันเป็นกลางนี้ได้